สวัสดีครับ อ่า เมื่อนี้อยู่ทางเข้าบ้าน อ่าวัดกุดแฮครับบ้านนานกหงส์ ทางเขานะครับ นี่ทางเขาติดครับไปบ่ได้ครับอ่าตั้งแต่ปากทางเข้ามาพอไหวเขามาได้ครึ่งเดียว อ่าเขามาได้ครึ่งเดียวกะ กะติดครับ ติดรถออกครับอันนี้ติดรถออกอ่ารถออกหลายครับรถออกหลายเออเพิ่น เพิ่นไห้มาแล้วเด้อครับเด้อ เพิ่นไห้มา อ่า เก้าแปดสามครับเก้าแปดสาม แล้วก็เลขล่างหกแปด เอา เลขล่างหกแปด เออบนเก้าแปดสาม แต่เลขพ่อไหวเป็นเก้าสามแปดนะครับ เลขพ่อไหวเก้าสามแปดอ่า เลขพ่อไหวเก้าสามแปด หายหายมาแล้วครับหายมาแล้ว แต่ว่าพ่อไหวเข้าไปว่าท่านได้แต่ว่าสิเข้าไปครับสิเข้าไปอยู่ให้เพิ่นออกมาเบิดก่อน <laughs> ให้เพิ่นออกมาเบิดก่อนก็สิเข้าไปที่หลังครับ บ่เฮา เฮาไปที่หลังก็ได้ดอกครับเพราะว่าเลขตัวนี้เฮ็ดจังไดก็เต็มหมดแล้วเลขพ่อไหวเด้อครับเด้อเก้าเก้าสามแปดเลขพ่อไหว อ่าที่วัดป่าหนองแก้วพ่อไหวไปเอามาเด้อครับเด้อถ้าผู้ใดติดผู้ใดติดตามคลิปพ่อไหวน่ะก็สิฮู้อยู่ดอกครับว่า พ่อไหวไปเอามาอยู่วัดป่าหนองแก้วมันเก้าสามแปดบ่ได้มาเอาน้ำเพิ่นนะครับอืมอันนี้ไปไปเอาเจ้าของเนาะครับเนาะ เอาเจ้าของแต่พ่อไหวบ่มีเลขล่างมีสามตัวโดดๆครับเฮาตัดสองตัวเอาสามแปดแปดสาม อ่าเก้าสามสามเก้า แล้วก็แปดเก้าเก้าแปดนะครับอ่าเลขพ่อไหวนะครับอันนี้มันตรงกับเลขอ่าวัดกุดแฮครับเลขวัดกุดแฮ อ่ามันตรงกันป่านนี้มันหาซื้อบ่ได้ดอกเนาะแห่งไหนเพราะเขาก็อั้นเบิดแล้วล่ะอืม อั้นเบิดคักๆครับแห่งไหนก็อั้นเบิดคักๆ <laughs> อ่าแต่ว่าผู้ใดซื้อทั้งไล่ได้ซื้อทั้งเอ่อ ไอ้ยังอ่ะ นั่นได้ก็สิได้อยู่ครับขั้นซื้อได้นะครับเนาะนะผู้มีเงินนะมีเงินก็สิซื้อได้อยู่ เอา เอาครับเดี๋ยวตามพ่อไว้ไปครับพ่อไว้สิผ้าเข้าไปข้างในให้รถข้างนอกออกไปก่อนบรรยากาศในรถติดครับรถติดเป็นตาหน่ายครับ ติดเป็นตาหน่าย กระดุกกระดิกไม่ได้เลย รถออกหลายครับ รถออกหลาย รถเข้ามากอะหาหมองจอดให้รถออกออกก่อนอืม นี่แหละครับบรรยากาศแต่ว่าเข้าไปเบิ้งบรรยากาศข้างใน อ่าบรรยากาศข้างในก็ไปเบิ้งเนาะครับเนาะ ว่าจะเป็นยังไงเออ แต่ช่วงคนหลายๆเห็นก็บ่จะเข้าไปดอกครับเพราะย่านโควิดนะ ให้คนออกไปเบิดก่อนให้โควิดไปเบิดก่อน <laughs> อ่าเข้าค่อยไปเบิ้งข้างหลังไปที่หลังมูขั้นมันที่ใดเห็นได้ไกลเนาะครับเนาะโอเคครับเอาเดี๋ยวตามพ่อไปไปด้วยครับเด้อ อ่าก่อนที่เราจะนั่นเอาไปไปก่อนครับพ่อไหวให้ดูก่อนนะครับ อ่าเลขที่ บ้านบ้านกุดแห่นะครับ บ้านกุดแห่ว่าวัดวัดกุดแห่ครับวัดกุดแห่ ได้มาสามเก้าแปดนะครับ แล้วก็เลขล่างหกแปดเอา เลขล่างหกแปด ซึ่งที่พ่อไหวก็ตรงกับเลขพ่อไหวนะครับเลขพ่อไหวแต่เลขพ่อไหวเป็นเก้าสามแปดครับอ่าที่ วัด อ่าวัดป่าหนองแก้วนะครับวัดป่าหนองแก้วอ่าเก้าสามแปดนะครับ เก้าสามแปดอ่า อ่าก็เลยมันมันมาเข้ากับเลขพ่อไหวแต่พ่อไหวไม่มีสองตัวนะครับพ่อไหวมีแค่สามตัวนะครับ เก้าเอ่อสาม รู้สึกว่าจะเป็นของพ่อไหวก็เป็น อ่าเก้าสามแปดหรือห้าสามแปดนะครับอ่า ห้าสามแปดหรือศูนย์สามแปดเนี่ยนะครับพ่อไหวของพ่อไหวจะมีอยู่สามอยู่ที่วัดป่าหนองแก้วมีศูนย์สามแปด แล้วก็ห้าสามแปดเก้าสามแปดนะครับของพ่อไหวมีสามมีสามชุดนะครับอ่าแต่แต่เลขที่วัดกุนแห่นี่มีมีสามเก้าแปดนะครับแต่เลขล่างหกแปดของพ่อไหวไม่มีนะครับเลขล่างฮะเอามันตรงกับเลขพ่อไหวพอดีนะครับ ไม่ทราบว่า เราจะหาซื้อได้ไหมครับถ้าหาซื้อได้ก็ดีเนาะ บรรยากาศนะครับชมบรรยากาศนะครับรถก็ยังติดกันครับเห็นไหมครับ พ่อไหวกระดุกกระดิกไม่ได้เลยครับเข้าไม่ได้เลย มาสายเข้าไม่ได้พวกที่เขามาเนี่ยเขามาตั้งแต่ตีห้าครับ มาตั้งแต่ตีห้าพวกนี้กำลังจะออกไป พวกมาสายนี่ก็ต้องรอรอให้พวกออกไปออกไปก่อนนะครับ นะครับ นะครับเนาะ ก็รถคงติดเยอะติดติดจนถึงข้างนอกนะครับ ติดจนถึงปากทางนะครับเพราะว่าไปข้างนอกเนี่ยบางคนจะเลี้ยวซ้ายบางคนจะเลี้ยวขวานะครับ บางคนก็ไปติดกันอยู่กลางสี่แยกในหมู่บ้านเขานะครับ บูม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 จริงๆครับวัดกุดแห่นะครับ งวดนี้เป็นงวดที่สามนะครับ งวดนี้เป็นงวดที่สามครับงวดที่สามเอา ตามต่อตามต่องวดที่สามครับ ตามงวดที่สามนะครับเนี่ย พ่อไหวนั่งยังนั่งอยู่ในรถนะครับไปไหนไม่ได้เลยเนี่ย <laughs> ไปไหนไม่ได้เลย ที่แรกว่าจะเดินไปพอดีเห็นรถเขาออกมาปุ๊บมาขยับรถให้เขาครับมันติดกันเยอะครับ ก็เลยเข้ามานั่งแช่อยู่ในรถเลย ไปไหนไม่ได้เลยนี่เอา เห็นครับ ดูดูบรรยากาศครับรถยังติด ในกรุงเทพว่าติดแต่สู้ที่นี่ไม่ได้ครับที่นี่ติดมากกว่าครับ ติดถนนลูกรังเนี่ยหายใจไม่ออกนะครับ <laughs> มันไม่ใช่ติดในกรุงเทพนะเออติดถนนลูกรังหายใจไม่ออก <laughs> ร้อนด้วยนะครับเปิดแอร์แอร์ก็ไม่เย็นอยู่กลางแดดเลยเนี่ยไม่มีร่มเลยอะไรเลยอ่าขนาดรถออกไปขนาดนี้แล้วข้างในก็ยังติดเป็นแถวอยู่ครับ ยังออกมาไม่หมดนะครับข้างในครับ คิดว่า ห้าโมงครึ่งนี่พ่อไหวจะเข้าไปได้ไหม อ่าถ้าห้าโมงครึ่งออกไปได้พ่อไหวก็จะเข้าไปนะครับ ถึงยังไงก็ต้องเข้าไปครับไปดูบรรยากาศอันที่โล่งๆก่อนครับ อ่าบรรยากาศที่โล่งๆก่อนเพราะว่าเลขตัวนี้มันเป็นเลขดัง หวยดังครับ หวยดังของของพ่อไหวก็ออกมานะครับเก้าสามแปดครับเก้าสามแปด ศูนย์สามแปด ห้าสามแปดของพ่อไหวจะมีอยู่สามชุดนะครับ อ่าแต่ว่าตัวนี้ตัวนี้แหละ หาซื้อไม่ได้แล้วครับแต่เลขสามตัวสามเก้าแปด เก้า อ่าสามเก้าแปดนี่ครับ หรือจะเป็นเก้าสามแปดเขาเขาจะไม่ขายแล้วครับพวกสามตัวนี้แต่จะเอาตัวอื่นเข้าไปนี่เขาคงจะ คงจะขายให้อยู่นะ อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับบรรยากาศที่ พ่อไหวนั่งอยู่ในรถครับออกไปไม่ได้เลยครับเนี่ย <laughs> ติดนะข้างขวาก็ติดข้างซ้ายก็เป็นป่าครับ ข้างขวาก็ติดรถยังออกจากประตูไม่ได้เลยเข้ามาแล้วติดแหงกเลย <laughs> เออเอาครับเอาอ่าเดี๋ยวพ่อไหวจะลงให้นะครับ ถึงจะได้ได้ไม่ได้แล้วก็ลงไปนะครับเนาะอ่ามันเป็นหวยดังอ่ะลงที่ดังๆนี่แหละครับ คนชอบเนาะ <laughs> อ่าครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ให้มีโชคลาภกันทุกคนนะครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ กดกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อไหวด้วยนะครับโอ้ลืมไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเดี๋ยวพ่อไหวจะหาคลิปดีๆมาลงให้ อ่า มันเป็นเลขตัวเดียวกับพ่อไหวถ้าใครดูคลิปของพ่อไหวนะครับ คลิป ที่อยู่วัดป่าหนองแก้วนะครับ จะเป็นคลิปเป็นเลขตัวเดียวกัน พ่อไหวยังไม่ยังไม่มานะครับพ่อไหวได้ก่อนนะครับ เลขตัวนี้พ่อไหวได้ก่อนไม่ใช่พ่อไหวได้ทีหลัง อ่าพ่อไหวได้ก่อน ถ้าดูคลิปวัดป่าหนองแก้วนะครับ อ่าวัดป่าหนองแก้วจะได้เลยเห็นเลยครับ อ่าที่ช่องพ่อไหวเอ่อสวัย Channel นะครับ อ่าถ้าใครติดตามช่องสวัย Channel นะจะเลยรู้ว่าพ่อไหวเนี่ยไม่ได้อุปโลกขึ้นมาครับ สำหรับคลิปนี้ก็ให้มีโชคลาภทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ